สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะสำหรับเช้านี้นะคะครูพันธุ์จะทำอาหารเมนูผัดเผ็ดกบนะคะ มีกบนะคะพี่น้องเนี่ยมีกบใบกะเพราแล้วก็พริกที่เราตำค่ะตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้ก็จะเป็นพริกดีปรีนะคะ แล้วก็พริกสด อันนี้ก็ต้นหอมผักชีปลาร้าเกลือไปนี่หยิบแล้วก็ น้ำปลาน้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้อง ค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ ตอนเช้าๆนะคะ กระทะตั้งไฟค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัด นี่ค่ะพริกแกง ผัดหมดเลยค่ะ ให้มันหอมหอม เดี๋ยวเราผัดพริกแกงก่อนเด้อค่ะ ผัดพริกแกงให้มันหอมหอม ให้หอมหอมเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดพริกให้หอมหอมนะคะ นี่ค่ะพริกแกง ไฟไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ป๊าบนี่ค่ะเครื่องผัด ผัดเผ็ดกบค่ะพี่น้อง กบก็เอามาจากชัยภูมิค่ะ ครูพันธุ์เอามาเมื่อวาน หลานเคยเลี้ยงไว้ครูวิโรจน์นะคะ ครูวิโรจน์ปิ่นงามเลี้ยงกบ ผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้หอมๆเลย แซ่บๆค่ะ ยามมื้อเช้า ผัดเผ็ดกบ เครื่องเทศก็ใส่หลายเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องแกงหอมเสร็จแล้วเอากบลงเลยค่ะ กบลงไปผัด ถ้าเราใส่เครื่องแกง เยอะแล้วก็ครบสูตร กะทิบ่ เหม็นขาวด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้กบสุกเลยผัดใส่เครื่องแกงนี่แหละค่ะ นี่ ปึ๊บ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  ผัด ลูกแมวก็ร้องด้วยอ่ะ นี่ค่ะ ผัดพริก อะไรลูก อะไรลูกแม่ ผัดให้หอมๆก่อนค่ะนี่ค่ะ ผัดหอมๆ ผัดเครื่องแกงให้หอมๆใส่กบนะคะพี่น้องปึ๊บ ผัดไปเลยนะคะพี่น้อง วันนี้ครูพันธุ์ใส่เครื่องพริกแกงลงไปนิดนึง เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสัน ก็จะหอม กบตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย กบตัวใหญ่ๆบ่สับละเอียดด้วยค่ะบ่สับละเอียด เสร็จแล้วเราก็ใส่ ไอ้ปลาร้าเราปลาร้าน้ำตาลนิดนึงแล้วก็ อะไร ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเครื่องมันกลมกล่อมใส่ด้วยกันนี่แหละปึ๊บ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  นี่ค่ะ ใส่ มีปลาร้า แล้วก็น้ำปลาน้ำตาล น้ำปลาไม่ใส่ค่ะพี่น้อง ส่วนใหญ่คุมพันจะไม่ใส่น้ำปลา <coughs> นี่ค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆ อันนี้ก็ใส่อันนี้ลงไปแล้วเนี่ยใส่พริก วันนี้จะ ผัด ไม่ต้องใส่น้ำหลาย โทษด้วยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บติด เนี่ย เอาอะไรใส่ลงไป เอาเครื่องหอมลงไป ใบพริกดีปลี แล้วก็พริกสด ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะหอมๆ จะแซ่บค่ะพี่น้อง อร่อยน่าอร่อยน่าอร่อย ครับผม ลูกก็ร้อง นี่ค่ะผัดเผ็ดกบ ครับ ครับผมครับผม ก็จะเป็นน้ำ ล้างเครื่อง น้ำล้างปลาร้านะคะ น้ำล้างถ้วยปลาร้า คุณพันก็จะใส่ลงไป ปึ๊บ เพื่อไม่ให้มัน แห้งเกินไปเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปเลย ใส่น้ำลงไปนิดนึงคลุกคลิก นี่ค่ะ ใส่น้ำลงไปคลุกคลิก ใส่อะไรลงไปอีกทีเนี้ย ใบกะเพรา ใส่ลงไปเลยค่ะ ใบกะเพรา กะเพราแล้วก็ จะใส่ต้นหอมผักชี ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ต้นหอมผักชีก็ เก็บมาจากสวน ใบกะเพราก็เก็บมาจากสวนค่ะพี่น้อง เก็บมาจากนา ไปเก็บที่นาเมื่อวาน จากชัยภูมิค่ะพี่น้อง เก็บมาจากชัยภูมิ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย ให้ผักยุบ อบไว้หอมๆ จักหน่อยได้อพี่น้อง อบไว้หอมๆ จักหน่อย แซ่บสำหรับอันนี้ อันนี้ก็ต้นหอมใส่ลงไป ต้นหอมผักชี ทุกอย่างคือเก็บมาจากนาค่ะ บ่ได้ซื้อหยังเลยค่ะ กบก็บ่ได้ซื้อเลยค่ะพี่น้อง ดำรงชีวิตแบบพอเพียง พอเพียงเลี้ยงชีพ นี่ค่ะ แล้วก็อบไว้สักหน่อยนึง แต่ว่ากบมันก็ไม่สุกยากนะ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วค่ะ กบ ปิดฝา นี่ค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน เป็นอาหารพื้นบ้าน ผัดเผ็ดกบ อบจักหน้อยพี่น้อง กำลังเดือดดีเลย ถ้าเราปิดฝา ก็จะทำให้ไอ้เนื้อกบเรานุ่ม นุ่มแล้วก็หอม ผัดเผ็ดกบเด้อค่ะเด้อ ผัดเผ็ดกบเช้าๆ นี่ค่ะ ไอน้ำมันก็ละอองน้ำมันจะขึ้นมา แล้วก็หยดลงไปอีก ก็ทำให้เพิ่มความนุ่ม ความนุ่มของอาหาร ความหอมก็จะอบอยู่ข้างใน ก็จะอร่อยค่ะ อร่อยมาก นี่ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูอำพันธ์ ตุลากันนะคะ วันนี้คุณครูอำพันธ์ ทำผัดเผ็ดกบนะ ผัดเผ็ดกบ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เครื่องปรุงก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกดีปลี หอม กระเทียม ปลาร้า น้ำ เกลือปลายนิ้วหยิบ แล้วก็ผงนัวนิดนึง น้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าเราใส่น้ำตาลนิดนึงนี่มันก็จะทำให้รสชาติดีขึ้น แต่บ่ออกหวานเนี่ยค่ะ ใส่นิดเดียว นี่ค่ะ กำลังอบ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ก็เดือดปุ๊บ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 เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง คนนิดนึงกลับนิดนึงนะคะ โอ้ยเป็นตาแซ่บพี่น้อง ให้แห้งๆสักหน่อยนึง นี่ค่ะ คนนิดนึงให้พวกขาวแล้วค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศมันเยอะ นี่ค่ะ เครื่องเทศคมพันใส่เยอะมาก จะไม่คาว ให้เห็นผัดเผ็ดกบนะคะพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ กินกับข้าวร้อนๆค่ะวันนี้ หน้าตาน่ากิน เห็นไหมคะพี่น้อง น่ากินค่ะ น่ากินดูสิเนี่ย น่ากินมากเลยค่ะ หอมตลบอบอวน ผัดเผ็ดกบด้วยค่ะเด้อพี่น้อง กินผัดเผ็ดกบด้วยกัน นะคะ น่าอร่อย ผัดเผ็ด น้ำขลุกขลิกเด้อ น้ำขลุกขลิก บ่ใส่น้ำหลาย แซ่บๆนัวๆ นี่ค่ะ ค่ะช่องนี้ก็เป็นช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะถ่ายทำในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะทำกับข้าว เก็บผัก กุ้งหอยปูปลาในไร่นาสวนผสมของเราค่ะ ทุกอย่างจะไม่ได้ซื้อนะคะ ก็คือเราปลูกไว้เพื่อกินนะคะ ถ้ามีเยอะเราก็ชาวบ้านมาขอซื้อเราก็ขายนะคะ อันนี้เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินนะคะ แล้วก็จะถ่ายภาพน้องแมวสวยๆน่ารักให้กับ FC ได้ดูด้วยนะ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจเพื่อความเพลิดเพลินค่ะ ค่ะเนื้อหาสาระก็ครูพันธ์นำเสนอไปแล้วนะคะ ประเด็นของช่องก็คือถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ สืบเนื่องมาจากคุณครูคำพันธ์ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นและแต่งตั้งให้ได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญค่ะ ตั้งแต่ปี 2559 ตั้งแต่วันที่เสนอขอนะคะว13 เชิงประจักษ์รางวัลผลงานระดับชาติ 3 รางวัล แล้วก็ผลงาน สื่อนวัตกรรมก็คืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน 3 เดือนคุณครูพันธ์ก็จึงอยากจะขยายผลเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ก็มีความตั้งใจจริงนะคะ ในการนำเสนอถ่ายทอดของช่อง นี่ก็ สุกแล้วค่ะพี่น้องสุกแล้ว สุกแล้วค่ะ สุกแล้วผัดเผ็ดกบ ปึ๊บ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะตักใส่จานเนาะ ตักใส่จานใส่จาน นำจานมาใส่ก่อน เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ปิดไฟค่ะปิดไฟปิดไฟ วันนี้ผู้ช่วยไม่อยู่ ครูสำริดตุลากัน ผู้ช่วยไปอยู่แล้วค่ะพี่น้องกันเลย ตักเองเลยวันนี้ปึ๊บ ผัดเผ็ดกบ อร่อยอร่อยเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดเผ็ดกบ นี่ค่ะ น่ากินจังเลยนี่ค่ะ ผัดเผ็ดกบจานใหญ่ๆ ป๊าบ ป๊าบ ได้จานใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องเนี่ย ใส่จานเดียวเลยนะ ป๊าบ น่ากินค่ะพี่น้อง โอ้เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องผัดเผ็ดกบจานใหญ่ๆ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะพบกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ